สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคนรักพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้ร้านเฮงๆพระเครื่องได้มีพระบ้านๆมาแบ่งปันนะครับ ท่านใดสนใจโทร 082-189-1220 นะครับ ID Line ก็ 082-189-1220 เช่นกันนะครับ ทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ไม่ว่าจะโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด EP ต่อๆไปนะฮะและเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงๆด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับรายการที่ 1 กันเลยนะครับผม รายการที่1นะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกิดวัดสะพานนะเหรียญหลวงพ่อเกิดวัดสะพาน พิมพ์หน้าแก่นะฮะ นิยม2479หลวงพ่อเกิดวัดสะพานนะ นี่สวยๆเก่าๆเดิมๆเลยเนื้อทองแดงนะพี่นะ ดูเม็ดไข่ปลานะเต็มๆทุกเม็ดเลยนะ คมๆชัดๆกันเลยพี่ นี่ฮะขอบสวยๆกันเลยพี่ นี่เก่าๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะ ดูยันนะฮะยันสี่อุจรดทุกอันเลยนะอุจรดทุกอันเลย ขอบเก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะ ผิวเก่าๆสวยๆเดิมๆขอบคมๆชัดๆกันเลยนะพี่นะ หลวงพ่อเกิดวัดสะพานนะหลวงพ่อเกิดวัดสะพาน สวยๆเดิมๆแบบนี้นะผมขอ600 บาทพี่600 บาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะ ปี21นะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามปี21นะสวยๆเก่าๆเลยพี่ นี่สวยๆเก่าๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะ นี่ฮะปี2521นะครับพี่นะเก่าๆสวยๆเลย เนื้อทองแดง นะฮะสวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะผมขอ600 บาทพี่ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะพิมพ์ตะขอเบ็ด2469สวยๆเลยพี่พิมพ์ตะขอเบ็ดเก่าๆสวยๆกันเลยนะฮะ นี่สวยๆเดิมๆกันเลย นี่ฮะตะขอเบ็ดโค้งๆคมๆมาเลยนะพี่นะ เก่าๆสวยๆแบบนี้นะพี่นะ เนื้อทองแดงจ๋าเลยนะทองแดงผิวไฟกันเลยนะพี่นะผมขอ600 บาทพี่600 บาทเนาะ <coughs> ต่อมาครับ <coughs> เป็นเหรียญหลวงพ่อกล่อมวัดโพธารวาสหลวงพ่อกล่อมวัดโพธารวาสนะ เก่าๆเลยนะพี่นะ2470หลวงพ่อกล่อม หลวงพ่อกล่อมหลวงพ่อกล่อมนะฮะ วัดโพธาวาสสวยๆเก่าๆเดิมๆเลยขอบสตังค์นะพี่นะ นะฮะขอบสตังค์สวยๆเดิมๆมาเลย หลวงพ่อกล่อมวัดโพธาวาสนะผมขอ600 บาทนะพี่นะ600 บาท <coughs> ต่อมาเป็นเสมา หลวงพ่อเพิ่มนะวัดกลางบางแก้วนะหลวงพ่อเพิ่มวัดกลางบางแก้ว สวยๆกันเลยพี่กระไหลทองมาดูนะพี่นะนี่ เส้นขนแมวนะเต็มเหรียญเลยนะพี่นะเป็นเส้นขนแมววิ่งเต็มเหรียญเลยพี่ เก่าๆสวยๆเลยนะฮะกระไหลทองนะพี่นะขอบตัดคมๆเก่าๆ ปี2504นะ จานมือนะฮะหลังจานมือนะพี่นะ สวยๆกันเลย นะฮะดูให้ชัดๆกันเลยนะพี่นะนี่ ดูด้วยตาเปล่าอีกนะพี่นะนี่ สวยๆเลยผมขอ600 บาทพี่600 บาทเนาะ หลวงพ่อเพิ่มเอามาเป็นหลวงพ่อรอดนะฮะ หลวงพ่อรอด วัดคลองเขื่อน2482นะทองแดง หลวงพ่อรอดวัดคลองเขื่อน2482นะสระอุ ถึงเลยขอบเลยนะพี่นะ เก่าๆสวยๆกันเลยนะพี่นะ นี่เอาเก่าสวยๆเดิมๆกันเลย นี่ผิวเดิมๆกันเลยนะพี่นี่เดิมๆสวยๆเลยนะพี่นี่ขอบตัดชัดๆเลยนะคมๆกันเลยนะพี่นะ หลวงพ่อรอดวัดคลองเขื่อนนะผมขอ600 บาทพี่600 บาทเนาะต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่ออินนะหลวงพ่ออินวัดโบสถ์หลวงพ่ออินวัดโบสถ์2496เก่าๆสวยๆนะเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมนะพี่นะเหรียญสี่เหลี่ยม เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยพี่ดูขอบตัดคมๆมาเลยนะพี่นะ วัดโบสถ์ยันสี่นะพี่นะนี่โหปิ้นปิ้นกันเลยพี่โหปิ้นปิ้นกันเลยนะ ดูเส้นวิ่งเต็มเหรียญเลยนะพี่นะนี่ เก่าๆสวยๆแบบนี้นะพี่นะผมขอเพียง600 บาทพี่600 บาทต่อมาเป็นพระ25 ศตวรรษนะ25 ศตวรรษวัดสุทัศน์ปี2500บล็อกไม่มีเข็มนะพี่นะ เก่าๆสวยๆกันเลยนะฮะไม่มีเข็มนะ นี่ สวยๆเดิมๆกันเลย นะครับเก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะ เก่าสวยๆเดิมๆกันเลยนะผมขอ400 บาทพี่400 บาทเนาะต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่สวง หลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนานะหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนา รุ่นหนึ่งเทวดาเล่นดินนะฮะ หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะพี่นะแต่อันนี้เป็นเหรียญรุ่นหนึ่งเทวดาเล่นดิน เนื้อทองแดงลมดำเก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยพี่ เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยพี่ นี่ฮะ หลังยันห้ากับเก่าสวยๆเลยนะนี่ รุ่นหนึ่งเทวดาเล่นดินนะหลวงปู่สวงฮะ นี่ครับเก่าๆเดิมๆกันเลยนะผมขอ600 บาทพี่600 บาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเล็กวัดไหลหลวงพ่อเล็กวัดไหล2482นะ หูเชื่อมห่วงเชื่อมเนื้อทองแดงลมดำหลวงพ่อเล็กวัดไหลเก่าๆสวยๆกันเลย ขอบกระบอกนะ2482สวยๆเดิมๆกันเลยพี่ ผิวเดิมๆกันเลยนะครับผิวเดิมๆมาดูแล้วพี่นะนี่ ขอบกระบอกนะพี่นะ เก่าๆสวยๆนะผมขอ600 บาทพี่600 บาทเนาะต่อมาเป็นเหรียญ พระพรหมมุนีพระสังฆราชแพร วัดสุทัศน์2464หูเชื่อมห่วงเชื่อมเนื้อทองแดงลมดำหูยันยานเลยนะพี่นะนี่หูยันยาน เนื้อสวยๆช่ำๆมาเลยนะพี่นะนี่ มีขีดอยู่ตรงเข่านะพี่นะ เก่าๆสวยๆเลย นี่ฮะ โอ้เชื่อมห่วงเชื่อมพระพรหมมุนีพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์นะพี่นะ เก่าๆสวยๆวันนี้ผมขอแค่600 บาทพอพี่600 บาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเขมโกสุสานไตรรักษ์นะพี่นะปี16นะ ทองแดงลมดำนะพี่นะ ดูหูห่วงแล้วพี่ ดูหน้าตาหลวงพ่อนะคมชัดเลยพี่ โอ้ย เก่าๆสวยๆเลยนะ หลวงพ่อเกษมเขมโก ดูขอบตัดสวยๆกันเลยนะพี่นะนี่2516สวยๆเดิมๆกันเลย เหรียญสิริมงคล นะฮะเก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยพี่นี่ พ่อเกษมนะผมขอ600 บาทพี่600 บาท ต่อมาเป็นเหรียญละคังนะฮะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค เหรียญละคังหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะฮะ ปี13นะพี่นะ เก่าๆสวยๆเลยเหรียญทองแดงนะพี่ นี่ฮะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะนี่ มีขีดอยู่ตรงหอหีบนะพี่นะทะลุมาถึงงองูเลย หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเก่าๆสวยๆ2513นะพี่นะ รุ่นพิเศษเก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยพี่ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคผมขอ600 บาทพี่600 บาท ต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่ศรี วัดเขาถ้ำ บุญนาค ปี14นี่ หลวงพ่อศรี สวยเดิมๆกันเลยพี่ ปี14สวยๆเก่าๆแล้วเป็นเหรียญเล็กๆนะโหห่วงปิ้นๆกันเลยนะ หลังยันสามนะ เก่าสวยๆเลยหลวงปู่ศรี นะฮะนี่ เล็กๆผมขอ600 บาทพี่600 บาทเนาะต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะพิมพ์หน้าแก่ยันดิก2484หลวงพ่อรุ่ง เหรียญเจ๊ช่ำๆเลยนะดูเม็ดตานะคมๆเลยนะพี่นะ เก่าๆสวยๆเลยวัดท่ากระบือนะหลวงพ่อรุ่งนะพี่นะ ดูขอบตัดนะฮะ สวยๆนะคมๆ2484สวยๆเลยพี่ ยันหยิกหยิกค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 ิกกันเลยนะพี่นะ เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยพี่นะ หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะพี่นะหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ ผมขอ600 บาทพี่600 บาท <coughs> ต่อมาเป็นเหรียญโบสถ์ลั่นสองพี่น้องนะฮะหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะฮะ วัดเขาบันไดอิฐบล็อกไม้ก้อปี12นะฮะเหรียญเก่าๆเดิมๆสวยๆเลยฮะทองแดงลมดำกันเลยนะพี่นะ เก่าๆสวยๆเลย เหรียญสองพี่น้องหรือเหรียญโบสถ์ลั่นนะพี่นะ เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยพี่ เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยพี่ นี่ฮะ เก่าๆสวยๆกันเลยนะพี่นะเหรียญโบสถ์ลั่น หลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะพี่นะผมขอ600 บาทพอพี่นะหูห่วงปิ้นปิ้นกันเลยนะ หูห่วงปิ้นปิ้นกันเลยนะครับต่อมาเป็นหลวงพ่อแก้ว วัดเครือวันนะ2434นะรุ่นแรกกันเลยนะเนื้อทองแดงนะพี่นะ เก่าๆสวยๆกันเลยพี่ นี่ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะฮะ หน้าผากคมๆนะฮะหลังพระเป็นไปตานะพี่นะ2434นะโหปิ้นปิ้นเลยนะฮะ เก่าๆสวยๆเลยนะนี่ ดูขอบตัดคมๆชัดๆกันเลยนะ หลวงพ่อแก้ว วัดเครือวันนะผมขอ600 บาทพี่600 บาทเนาะ ต่อมาเป็นเสมาหลวงพ่อโสธรวัดโสธรวรารามนะ2460ก็อะไหล่ทองเก่าๆสวยๆเลย ดูเลขพศนะ46เคิมกันนะพี่นะดูจุด2460เก่าๆสวยๆกะไหล่ทอง นี่ฮะ ดูยันนะพี่นะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะดูเนี่ยขอบตัดคมๆมาเลยนะพี่ หลวงพ่อโสธรวัดโสธรวรารามผมขอ600 บาทพี่600 บาทเนาะต่อมาเป็นหลวงพ่อเนื่อง วัดจุฬามณีนะฮะ เนื่องวัดจุฬามณีต่อโค้ดนะใหญ่เลยนะที่สังคตินะนี่นะ ดูหน้าตาหลวงพ่อคมชัดดูมีเส้นลงไปตรงจมูกมีเส้นออกมานะพี่นะ สวยๆเดิมๆเก่าๆกันเลยนะพี่ นี่ขอบตัดคมๆเลยนะพี่นะ2511หลังยัน5สวยๆเดิมๆเก่าๆกันเลยพี่ หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะพี่นะวัดจุฬามณีเก่าๆสวยๆแบบนี้ผมขอเพียง600 บาทพี่600 บาทเนาะ <coughs> ขออภัยครับพี่ต่อมาเป็นหลวงพ่อดิ่งหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว2481นะพี่นะหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว2481โหเชื่อมห่วงเชื่อมเก่าๆสวยๆกันเลย นะฮะเก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยนะฮะ ดูเส้นผมนะพี่นะนี่ สวยๆเลยขอบกระบอกนะพี่2481 2481สวยๆเดิมๆ หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะพี่นะผมขอ600 บาทพี่600 บาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญชินราชพิมพ์นมโตนะพี่นะชินราชนมโตหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า2460ชินราชพิมพ์นมโต สวยๆเก่าๆเลยหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะพี่นะ ขอบกระบอก ดูหลังยันนะให้ หลังยันสามหรือยันใบพัด นะเก่าๆสวยๆเลยพี่เนี่ยดู เหรียญชินราชพิมพ์นมโตนะฮะ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าผมขอ600 บาทพี่600 บาท ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมพิมพ์แหวกม่านหลังหนังสือ หูเชื่อมห่วงเชื่อมนี่ฮะหลวงพ่อแหลม เก่าๆสวยๆเลยพี่ ขอบกระบอกนะฮะหลังหนังสือคมๆชัดๆเลยทองแดงกระไหลทองนะฮะ หลวงพ่อแหลม หลวงพ่อวัดบ้านแหลมพิมพ์แบกม่านนะพี่นะผมขอ600 บาทพี่600 บาทเนาะ ต่อมาเป็นเสมาหลังสิงห์หลวงพ่อหอมวัดชากหมาก เสมาหลังสิงห์หลวงพ่อหอมวัดชากหมาก เอ้ยเก่าๆสวยๆแล้วพี่ดูหน้าตาหลวงพ่อผมชัดกันเลยนะดูนะ เสมาหลวงพ่อ นี่ฮะตรงหอหีบมีขีดลงมานะพี่นะ วัดชากหมากสวยๆเก่าๆกันเลยนะพี่นะ เป็นเหรียญสวยเลยนะเหรียญนี้นะพี่นะ 42517นี่หลังสิงห์นะสิงห์นูนๆกันเลยพี่สิงห์นูนๆเลยฮะยันสามโหห่วงปิ้นๆกันเลยนะพี่นะ เก่าๆเดิมๆสวยๆ เก่าๆเดิมๆสวยๆกันเลยนะ ผมขอ600 บาทพี่600 บาทเนาะต่อมาเป็นเหรียญใบขี้เหล็กหลวงปู่แพ้ว เหรียญใบขี้เหล็กหลวงปู่แพ้ววัดกำแพงแสน ดูหน้าตาหลวงปู่นะคมชัดดูเม็ดไตตานะนี่ที่เราลึก ต่อโค้ดนะพี่นะนี่ หลวงปู่แพ้ว เป่าวโลเป่าวโล นี่ฮะขอบตัดสวยๆเดิมๆกันเลยพี่เหรียญพิเศษ82 ปีนะ2547นะวัดกำแพงแสนเหรียญปลอดภัยใครมีไว้แล้วปลอดภัยนะพี่นะ เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะ เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยนะหลวงปู่แพ้ว ผมขอ600 บาทพี่600 บาทต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเอี่ยมวัดหนังนะฮะหลวงพ่อเอี่ยมวัดหนัง เก่าๆสวยๆกันเลยนะปี2467นะพี่นะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะฮะ สายเหนียวกันเลยนะพี่นะนี่ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เก่าๆสวยๆเลยนะพี่ หลังยางสี่ นี่เก่าๆสวยๆเดิมๆเลย2 4 6 7เม็ดไข่ปลานี่คมๆมาเลยนะพี่นะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังสองสี่ผมขอ600 บาทพี่600 บาทเนาะพี่เนาะ ดูให้ชอบดูให้ใช่ก่อนนะพี่นะดูให้ถูกใจนะถูกใจองค์ไหนโทรมาปิดกับเราได้เลยนะครับพี่นะตลอด24 ชั่วโมงหรือยังดูไม่ชัดเจนยังไงทักไลน์มาดูรูปเพิ่มเติมได้ที่ ID ไลน์นี้เลยนะพี่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่พลาด EP ต่อๆไปนะพี่นะและเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงๆด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ